รักนี้ชั่วนิรันดร์ตอนที่ 9 สัมผัสของจุมพิตนั้นมันช่างนุ่มระมุนเกินกว่าจะขัดขืนได้ องค์ชายจูบชิงเอ๋ออยู่นานพอสมควร ก่อนจะค่อยๆถอนริมฝีปากออก ชิงเอ๋อลืมตาขึ้นมององค์ชาย ด้วยหัวใจที่สั่นระริก องค์ชาย เจ้าสัญญาแล้วนะ ว่าจะไม่เปลี่ยนไป ห้ามกลับคำล่ะ หม่อมฉัน เจ้าจะว่ายังไงหากข้าจะ ให้เจ้ามาอยู่ที่นี่กับข้า องค์ชาย ทำไม หรือว่าเจ้าไม่ได้คิดแบบเดียวกับข้า ถ้าเจ้าทำทั้งหมดเพราะสงสารข้า เจ้าก็หยุดเถอะ แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป องค์ชายคือว่า อะไร เจ้าจะปฏิเสธข้าสินะ เฮ้อ ข้าเข้าใจ งั้นเจ้าก็ไปเถอะ องค์ชาย ไปเถอะ ข้าเข้าใจแล้ว เปล่านะเพคะ ทำไมต้องทำหน้าเหมือนไม่พอใจหม่อมฉันขนาดนั้นด้วย ข้าไม่ได้ไม่พอใจ ข้าบอกว่าข้าเข้าใจ แต่สีหน้าของพระองค์ไม่ได้บอกแบบนั้นนี่ แล้วเจ้าจะตอบตกลงไหม ชิงเอ๋อเงียบแล้วอมยิ้มเล็กน้อย ยิ้มแบบนั้นหมายความว่ายังไง ที่ข้าพูดมันน่าขำมากเลยนักหรือ เปล่าเพคะ แล้วจะตอบว่ายังไง ก็ได้เพคะ ข้าว่าแล้ว เจ้าต้องปฏิเสธ เมื่อกี้เจ้าตอบว่าไงนะ องค์ชายหันกลับมามองชิงเอ๋อด้วยสีหน้าที่ตกใจ เขาแทบไม่อยากเชื่อว่าจะได้ยินแบบนั้น จนต้องถามนางใหม่อีกรอบ เมื่อกี้เจ้าว่ายังไงนะ หม่อมฉันบอกว่าตกลงเพคะ องค์ชายนิ่งชะงักไปชั่วครู่ เขารู้สึกตื้นตันใจมาก ที่นางไม่รู้สึกรังเกียจเขา เขาดีใจซะจนพูดอะไรไม่ออก สมองโล่งไปจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน แล้วตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆจริงๆ ชายไม่พูดอะไรต่อจากนั้น แต่เขากลับรั้งตัวของชิงเอ๋อเข้าไปสวมกอดแทน กอดที่แนบแน่น อบอุ่น และสุขใจเป็นที่สุด องค์ชายหม่อมฉันหายใจไม่ออกแล้วนะเพคะ ก็ข้าดีใจ ขอบใจเจ้ามากจริงๆ ขอบใจทำไม หม่อมฉันทำเพราะอยากทำ ไม่ได้ทำเพราะสงสารองค์ชายสักหน่อย ข้ารู้แล้ว รู้แล้วก็ปล่อยสิเพคะ เดี๋ยวก่อน อีกสักพักค่อยปล่อย มันหายใจไม่ออกนะเพคะ ข้าจะกอดเจ้าเบาลงก็ได้ องค์ชายระกอดออกเล็กน้อย เป็นไง ดีขึ้นไหม องค์ชาย ฮ่าฮ่า ข้ารู้สึกดีจริงๆ ชิงเอ๋อได้แต่เงียบอยู่อย่างนั้น ยอมปล่อยให้องค์ชายสวมกอดนางเอาไว้ นางพอใจแล้วกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ นางแอบกังวลใจเล็กน้อย ว่าหากองค์ชาย ทรงจำนางได้ พระองค์จะยังรักนางอยู่อีกไหม เพราะตัวตนที่แท้จริงของนาง มันช่างซับซ้อน เกินกว่าจะเข้าใจ นางแอบชอบเขาตั้งแต่แรกเห็น เมื่อครั้งนั้นที่องค์ชายออกรบ และกำลังจะเสด็จกลับวัง นางเฝ้าติดตามองค์ชายมาตลอด จนวันหนึ่งนางถูกคู่หมั้นของนางทำร้ายจิตใจจนเสียโฉมและจำอะไรไม่ได้ นางจำได้แต่ว่านางหนีเขามาและพลัดตกน้ำไป พอนางฟื้นขึ้นมา นางก็กลายเป็นชิงเอ๋อไปแล้ว เจ้าบ้านั่น หากเขาตามข้ามาถึงที่นี่ คงวุ่นวายมากแน่ๆข้าต้องซ่อนพลังของข้าเอาไว้ให้ดีที่สุด ชิงเอ๋อคิดในใจ บาดแผลบนใบหน้าของนางเป็นแผลจากรอยดาบ นางโดนฟันเข้าที่หน้า เพราะเสียท่าให้กับคู่มั่นบ้าอำนาจของนาง แต่แผลแค่นั้น นางสามารถรักษาได้ในทันที ถ้านางอยากทำ แต่นางเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ก่อน แต่แผลขององค์ชายนี่สิ นางรู้สึกว่ามันรักษาไม่หายขาด หากนางใช้พลังของนาง ก็จะช่วยสมานแผลให้หายได้ แต่ไม่ได้นาน แผลก็จะเริ่มขึ้นลุกรามมาอีก มันจะไม่หายขาดนางรู้ดี เพราะแผลนั่นไม่ใช่ไฟไหม้ธรรมดา รักษาด้วยยาทั่วไปไม่ได้ ต้องใช้เลือดของคนที่สร้างบาดแผลนั้นขึ้นมา และนางก็รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร องค์ชายทรงชอบหม่อมฉันจริงๆหรือเพคะ องค์ชายรักกอดออกจากชิงเอ๋อเมื่อได้ยินสิ่งที่นางถาม จริงสิ ทำไมถามเหมือนไม่เชื่อข้า หม่อมฉันแค่กลัวพระองค์จะ ข้าชอบเจ้าจริงๆชอบมาก ไม่ว่าจะยังไงหรือจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ข้าก็จะไม่เปลี่ยนใจ จริงๆนะเพคะ ห้ามเปลี่ยนใจนะเพคะ เจ้าจะเป็นผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวของข้า ชิงเอ๋อยิ้มไม่หยุด นางชอบองค์ชายมากจริงๆเหมือนกัน นางภาวนาขออย่าให้อะไรมาพรากนางไปจากเขาเลย ขอให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ไปก่อน ขอให้นางได้อยู่กับคนที่นางชอบให้นานมากพอแล้วหลังจากนั้น อะไรจะเกิดขึ้น นางพร้อมที่จะยอมรับชะตากรรมทุกอย่าง และพร้อมจะทุ่มเททั้งชีวิต ที่เหลืออยู่เพื่อองค์ชายเพียงคนเดียว และในคืนนั้นชิงเอ๋อก็ขอตัวกลับไปที่จวนก่อน เพราะเกรงว่าหากฟ้าสางทุกคนจะตามหานาง หากไม่พบนางอยู่ที่นั่น องค์ชายให้คำมั่นสัญญาว่าจะไปรับนาง เพื่อจะให้นางตามไปปฏิบัติรับใช้เขาที่ตำหนักสุริยัน แต่ทว่าในคืนนั้น ชิงเอ๋อ นางไม่ได้กลับไปที่จวนตามที่บอกกับองค์ชายเอาไว้ นางแอบเข้าไปในตำหนักขององค์ชายอีกครั้ง ในขณะที่องค์ชายทรงหลับอยู่ ก่อนที่จะร่ายมนต์เพื่อให้องค์ชายหลับลึกไม่ให้ตื่นขึ้นมา ขณะที่นางกำลังจะช่วย สมานแผลบนใบหน้าขององค์ชาย นางใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง อังไปที่ใบหน้าขององค์ชาย ไอสีฟ้าแผ่กระจายบางๆออกจากมือของนาง นางเพ่งจิตส่งพลังในตัวนาง ผ่านไปยังฝ่ามือ และส่งต่อเพื่อรักษาบาดแผลบนใบหน้าของเขา แม้การรักษาครั้งนี้ จะแค่ชั่วคราวเท่านั้น และไม่นานบาดแผลบนใบหน้าขององค์ชายก็ค่อยๆจางทีละนิด แต่ไม่จางไปหมดในทันที ต้องใช้เวลาเป็นวันๆมันถึงจะจางลงไปจน หายหมดไป นางยิ้มอย่างพอใจ แม้จะสูญเสียพลังไปบ้าง แต่ก็คุ้มกับการได้มอบสิ่งที่ดีให้กับองค์ชาย นางไม่อยากให้เขาต้องทนทุกข์ เพราะบาดแผลพวกนี้อีกต่อไปแล้ว การรักษาของข้าในครั้งนี้จะมีผลอยู่ได้เพียง10 วัน หลังจากนั้นบาดแผลพวกนี้ก็จะค่อยๆกลับคืนสภาพอีกครั้ง และข้าสัญญาจะช่วยทำให้มันหายไปตลอดกาล นางพึมพำขณะเอามือลูบที่ใบหน้าขององค์ชาย ผู้เป็นที่รักยิ่งของนาง รุ่งเช้า องค์ชายหยางหลงตื่นขึ้นมาด้วยร่างกายที่เบาหวิว มันไม่มีความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา ซ้ำใบหน้ายังไม่ค่อยปวดแสบปวดร้อนเหมือนอย่างที่เคยเป็น องค์ชายรูปไปที่ใบหน้าตัวเองเบาๆ ก็พบว่า แผลพวกนั้นมันหลุดร่อนจนหายเกือบทั้งหมด นี่มันเกิดอะไรขึ้น องค์ชายตกใจและดีใจในเวลาเดียวกัน ที่อยู่ๆแผลพวกนี้ก็เหมือนจะหายในไม่ช้า มีใครอยู่ข้างนอกบ้างเข้ามาสิ เขาเรียกให้คนเข้ามาในตำหนัก ขันทีผู้ที่คอยดูแลส่วนพระองค์ รีบเดินเข้ามาทันที พร้อมทั้งก้มหน้าอย่างเคย เจ้าลองดูสิ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหน้าข้า อะไรนะพะยะคะ ลองดูหน้าข้าที ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง องค์ชายไม่ต้องการให้ใครจ้องไม่ใช่หรือพะยะคะ ข้ากระหม่อมไม่ต้องกลัว ข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอก ลองดูให้ข้าทีพะยะค่ะ ขันทีนั้นตอบอย่างหวาดหวั่นเกรงเกรงเพราะกลัวจะโดนอาญา ก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองใบหน้าขององค์ชาย แล้วก็ต้องตกตะลึง เอาองค์ชาย ใบหน้าของพระองค์ เป็นอย่างไร มันกำลังจะหายพะยะค่ะ องค์ชายคลี่ยิ้มกว้าง เขาดีใจเป็นที่สุด ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หรือว่าจะพูดอะไร มันดีใจจนเนื้อเต้น ดีใจจนพูดอะไรไม่ออก และชิงเอ๋อก็คือคนแรกที่เขานึกถึง ชิงเอ๋อ ข้าอยากให้เจ้าเห็นใบหน้าที่หายดีแล้วของข้าก่อนใครๆ เขายิ้มแล้วพูดกับตัวเอง หลังจากนั้นองค์ชายก็ส่งคนไปที่จวนของแม่ทัพจิ้ง เพียงที่จะไปขอชิงเอ๋อกับเขา ขันทีคนสนิทเป็นคนมาเจรจา จวนแม่ทัพจิ้ง ท่านขันทีมาถึงที่นี่มีธุระอะไรอย่างนั้นหรือ ท่านแม่ทัพจิ้งถามด้วยความสงสัย ไม่มีอะไรมากหรอก แต่หากจะมาเจรจากับท่านเสียหน่อย เจรจาหรือ เรื่องอะไร องค์ชายหยางหลง ต้องการสาวใช้ในบ้านของท่าน เพื่อไปเป็นนางกำนัลของพระองค์ ฮะ ว่าไงนะ ท่านพูดผิดหรือเปล่า ไม่ผิดหรอก อย่างที่ได้ยิน แล้วองค์ชายทรงต้องการใคร หรือท่าน นางผู้นั้นมีนามว่าชิงเอ๋อใช่ไหม ท่านแม่ทัพจิ้งและฮูหยินต่างมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ ทำไมต้องเป็นชิงเอ๋อด้วย ฮูหยินนึกเสียดายนางอยู่มาก เพราะรู้สึกถูกชะตากับนาง แต่ด้วยไม่อาจขัดคำสั่งขององค์ชายหยางหลง จึงจำยอมมอบชิงเอ๋อให้ไปเป็นนางกำนัลของพระองค์ เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย ก็กำหนดวันมารับชิงเอ๋อในวันพรุ่งนี้ เพียงท่านขันทีก้าวลงจากจวนไป เรื่องก็ลือกันจนทั่วจวน ทุกคนต่างมองชิงเอ๋อด้วยสายตาที่แตกต่างกันออกไป บางก็ตกใจที่นางจะต้องไปอยู่ที่นั่น บ้างก็สงสารเห็นใจ บางก็อิจฉาที่นางเป็นที่ต้องการขององค์ชาย บ้างก็สมน้ำหน้าที่ต้องไปอยู่ที่ตำหนักของปีศาจ โดยเฉพาะจริงๆ ที่จะดูตาร้อนกว่าใคร เช้าวันต่อมา เป็นวันที่ท่านขันทีจะส่งคนมารับชิงเอ๋อ นางเก็บข้าวของทุกอย่างจนเรียบร้อย ก่อนจะเข้าไปลานายท่านและนายหญิง และออกมายืนรอที่หน้าจวน พร้อมด้วยเหล่าสาวใช้ที่ออกมาส่ง ชิงเอ๋อ เจ้าไม่กลัวหรือ ถึงจะไปอยู่ที่นั่น สาวใช้คนหนึ่งถามขึ้นอย่างนึกห่วง ไม่หรอก ใครๆเขาก็รู้ว่าองค์ชายหยางหลง น่ากลัวเพียงใด หน้าตาก็อัปรักษ์ สาวใช้อีกคนเอ่ยขึ้น ใช่ และตำหนักของเขาก็น่ากลัวมาก ยิ่งเวลากลางดึกก็ยิ่งน่ากลัว เสียงเงียบสงัดยิ่งกว่าป่าช้าเสียอีก สาวใช้อีกคนกล่าวขึ้นอีก พวกเจ้าไปฟังใครเขาเล่ามา ข้าว่าไม่น่าจะจริงนะ ชิงเอ๋อบอกยิ้มยิ้ม ถ้าเจ้าไม่กลัวก็ดีไป แต่พวกข้านี่สิ กลัวแทนเจ้าเหลือเกิน ไม่เป็นไรหรอก ข้าไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร ใช่ นางไม่กลัวหรอก เพราะปีศาจก็ต้องไปอยู่กับปีศาจด้วยกัน จริงไหมจริงเอ๋อ จริงๆเดินออกมาจากห้อง พร้อมด้วยคำพูดที่กระแทกแดกดัน นางเดินลงมาเอามือกอดอกมองหน้าจิงเอ๋อด้วยสายตาเย้ยหยัด จิงเอ๋อตกใจเล็กน้อย เพราะคำว่าปีศาจมันพุ่งเข้ามาชนหัวใจจนดังตุ๊บ จนนางแอบแคลงใจและหวั่นๆหรือว่านางเผยตัวตนที่แท้จริงให้จริงๆเห็นซะแล้ว เจ้าหมายความว่ายังไง ชิงเอ๋อถามจริงๆและรุ้นกับคำตอบของนาง ก็ใบหน้าของเจ้าไง อัปรักษ์เหมือนปีศาจไม่มีผิด ก็สมแล้วที่จะได้ไปอยู่ที่ตำหนักขององค์ชายหยางหลง เพราะเขาก็อัปรักษ์พอๆกับเจ้า ชิงเอ๋อรอบถอดหายใจ เมื่อได้ฟังคำตอบ นึกว่าจริงๆจะรู้อะไรเสียแล้ว แต่ที่แท้ก็แค่อยากจะหาเรื่องนางเท่านั้น เจ้าคิดผิดแล้วล่ะ ชิงเอ๋อบอก คิดผิด เรื่องอะไรหรือ เรื่องที่เจ้าหาว่าองค์ชายอัปรักษ์ หึนางยิ้มหัวเราะเยาะ องค์ชายหยางหลง รูปงามราวบุปผา งามกว่าบุรุษใดๆที่ข้าเคยพบ เจ้าเองก็ต้องตกตะลึงในความงามของพระองค์ ฮึข้าอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วง อย่างนั้นเรียกว่ารูปงามนั่นหรือ ทั้งท่าทางการแต่งตัว ทั้งยังใส่หน้ากากประหลาดๆแบบนั้นอีก ไม่มีความสง่างาม ไม่เหมือนองค์ชายเลยสักนิด อย่าว่าแต่องค์ชายเลย แค่ชายบ้านๆทั่วไปยังดูดีสักกว่า เพี้ย ชิงเอ๋อตบจริงๆจนหน้าหัน คำพูดของนางหมิ่นเบื้องสูงเกินไปแล้ว นี่เจ้าตบข้างั้นหรือ ใช่ เพราะปากที่เหม็นเน่าของเจ้าพ้นแต่คำอัปมงคลออกมานั่นสิ คราวหน้าถ้าพูดจาดีๆไม่เป็น ก็ไม่ต้องพูด เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาตบข้าและพูดสั่งสอนข้าแบบนี้ ชิงชิงกำลังจะง้างมือตบจิงเอ๋อ แต่ทว่าก็มีคนเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน มีสิ เสียงนั้นดังก้องกังวานมาจากทางด้านหลัง ทุกคนหันควับไปมองด้วยความตื่นตกใจ ก็พบองค์ชายหยางหลง ที่ทรงนั่งอยู่บนหลังม้า อยู่ที่ประตูจวนของแม่ทัพ สาวใช้ทุกคนรีบทำความเคารพเขาทันที ชิงชิงที่ปากดีก็รีบหมอบลงก่อนใครๆ เขาโดดลงจากหลังม้า วันนี้องค์ชาย ทรงสวมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเต็มยศ เขาสวมชุดสีแดงเลือดหมู ลายผ้าปักเป็นรูปมังกรเงิน ผมของเขาถูกรวบตึงขึ้นครึ่งหัว ด้านหลังปล่อยผมสรวยพิ้วไปตามลม แต่เขาก็ยังสวมหน้ากากอันเดิมมาด้วย เมื่อกี้เจ้าถามว่าชิงเอ๋อมีสิทธิ์อะไรมาตบเจ้าใช่ไหม องค์ชายถามเสียงเรียบๆมาหม่อมฉัน ชิงชิงกลัวจนพูดไม่เป็นคำ ช่างนางเถอะเพคะองค์ชาย ชิงเอ๋อบอก ข้าจะบอกให้ว่านางมีสิทธิ์อะไร นับจากนี้ไป ชิงเอ๋อจะมีศักดิ์เป็นพระชายาของข้า นางมีสิทธิ์แม้กระทั่งตัดหัวเจ้า มาหม่อมฉันผิดไปแล้วพะยะค่ะองค์ชาย ขอทรงอภัยด้วยนะพะยะค่ะพระชายา จริงๆพูดเสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้ รีบเอาหัวผงกคำนับอยู่หลายครั้ง ก่อนที่ท่านแม่ทัพจิ้งและฮูหยิน จะออกมาเมื่อรู้ว่าองค์ชายเสด็จมาเอง ถวายบังคมองค์ชาย ท่านแม่ทัพและฮูหยินทำความเคารพพร้อมกัน ลุกขึ้นเถอะ เพยะค่ะ เพคะ ทั้งคู่จึงลุกขึ้น ทุกคนในจวนอยู่กันจนครบหมดทุกคน มีเรื่องอะไรกันหรือพะยะค่ะองค์ชาย ท่านแม่ทัพถาม ไม่มีอะไรมาก เพียงแต่นางรับใช้ผู้นั้น นางใช้วาจาไม่เหมาะสมกับว่าที่พระชายาของข้า พระชายาหรือ ใช่ ชิงเอ๋อ ต่อจากนี้นางมีศักดิ์ที่สูงกว่าพวกเจ้าทั้งหมดในจวน จงให้ความเคารพนาง มิเช่นนั้นจะถือว่าผู้นั้นต้องการจะเป็นปรปักษ์กับข้า ท่านแม่ทัพและทุกคนต่างตกใจไม่ใช่น้อยที่ได้ยินแบบนั้น แต่ก็ต้องทำตามความเข้าใจไปตามแบบนั้น เขาและบริวารน้อมรับคำสั่ง พะยะค่ะองค์ชาย ดี ส่วนเจ้าสาวรับใช้ปากพร่อย เจ้าอยากเห็นสินะ ว่าข้าน่าเกลียดน่ากลัวเพียงใด เจ้าคงอยากรู้มากว่าชิงเอ๋อจะทนทุกข์ทรมานมากขนาดไหน ที่ต้องทนอยู่กับปีศาจที่อัปรักษ์เช่นข้า หม่อมฉันผิดไปแล้วเพคะองค์ชาย ชิงชิงบอกด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ก้มหมอบลงกับพื้นไม่กล้ามองหน้าองค์ชาย จากนั้นองค์ชายหยางหลงก็ค่อยๆถอดหน้ากากของเขาออก เมื่อถอดหน้ากากออกแล้ว ก็มีเสียงฮือฮาดังขึ้นเป็นระยะ แม้แต่ท่านแม่ทัพและฮูหยินยังตกตะลึงกับใบหน้าขององค์ชายที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ทุกคนลุกขึ้น เสียงขันทีพูดขึ้น จากนั้นทุกคนก็ค่อยๆลุก ไม่ต้องก้มหน้า โดยเฉพาะเจ้า ขันทีจิกสายตาไปยังจริงๆ เงยหน้าขึ้นได้ ไม่ต้องหลบสายตาองค์ชาย ขันทีคนเดิมเอ่ยขึ้นอีก ทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน ต่างก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น องค์ชายค่อยๆเดินเข้ามาหาชิงเอ๋ออย่างช้าๆ นางยิ้มรับอย่างดีใจ ทุกคนตกใจกับใบหน้าที่งดงาม ราวดอกไม้แรกแย้ม ใบหน้าขาวสะอาดหมดจด ไม่มีตำหนิตรงไหนให้ติติง ผิวพรรณผุดผ่องยิ่งกว่าหิมะแรก รอยยิ้มที่ละมุนกระชากหัวใจหญิงสาวทั้งจวน ไปกองรวมกันเอาไว้ องค์ชายหยางหลง ทั้งรูปงาม ไร้ใครเทียม ทั้งสง่างามยิ่งกว่าชายใดในใต้หล้า และคนที่จะดูตกตะลึงงันมากกว่าใครที่สุด ก็น่าจะเป็นชิงชิงนี่แหละ